สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
พบกับพวกเรานะครับ Deepal Galax วงแหวนกาญจนาภิเษกวันนี้กิจกรรมพิเศษ
ค่ะ เราอยู่
ใช่เราอยู่ที่โชว์รูม
ใช่ค่ะเราอยู่ที่โชว์รูมเรานัด
ใช่
FC ไว้
ใช่วันนี้
เรามีกิจกรรมพิเศษกับ FC ของเรา
ใช่กิจกรรม Galax FC ของเราวันนี้ใครครับพี่ติ๊กแนะนำนิดหนึ่งเนี่ย
ท่านนี้นะคะก็คือพี่เจี๊ยบนะคะพี่เจี๊ยบก็คือลูกค้าที่เป็น FC ที่น่ารักของเรานั่นเอง
กิจกรรมวันนี้ครับเรายังไงดี
เราจะพาพี่ไปเซอร์ไพรส์
ไปไหนคะ เซอร์ไพรส์อะไรเอ่ย
หนูน่ะเดาเอาว่าพี่น่าจะชอบอันที่หนูพาไปหนูจะพาพี่ไปสปา
โอ้ชอบมากเลยเพราะว่าปกติก็ทำประจำอยู่แล้ว
น่าเห็นไหมงั้นก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ระหว่างทางก็
ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไปด้วยหนูไปด้วยหนูรบกวน
ไปด้วยกัน วันนี้ พี่เจี๊ยบเอารถมาใช่ไหมครับเอาดีพอ
พี่ต้องขับเอง เอารถมาค่ะ
SO7 มาเนาะ
ใช่
หนูนั่งรถพี่ไปนะเอาหนูไปด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เจี๊ยบรถพี่เจี๊ยบสีอะไรนะ
สีขาวค่ะแต่เบาะสีส้ม
สีขาวภายในส้ม
นี่แล้วก็ขอบอกว่ารถแอบดูมาแล้วรถเนียบมากค่ะลูกค้ารับรถล็อตแรกนะคะพี่เจี๊ยบเป็นล็อตแรกรับตั้งแต่ตัดตัวเลขธันวารับรถมกรานี่
วันที่7
7แม่นมากนี่จะปีงแล้วเดี๋ยวไปดูรถอย่างเนียบไปกันค่ะ
ค่ะเจอกันค่ะ
แล้วตอนนี้เรา3คนนะครับพร้อมจะเดินทางไปที่ร้านสปาที่พี่ติ๊กเตรียมไว้ที่นู่นนะก็จะมี GM เนะผู้จัดการหนิงนะครับแล้วก็ผู้จัดการเอ็ม
เรามีคนไปเตรียม
รอ เตรียมสถานที่ไว้ให้พี่เรียบร้อยเนาะเราพร้อมแล้วไปกันเลย
โอเค ไป เนี่ยไงเห็นไหมบอกแล้วว่า รถจะออกแนวเนี้ยบแม้แต่พลาสติกก็ยังไม่ได้แกะเนี้ยบมาก
มีเหตุผลค่ะ
เชื่ออย่างว่ารถเนี้ยบมากจริงอันเนี้ยรับรถตั้งแต่มกรานี่เดือน10เข้าไปแล้วอ่ะจะปีอยู่แล้วอ่ะยังเนี้ยบอยู่เลย
มันมีเหตุผลค่ะเพราะว่ายังต้องขนของค่ะกลัวเบาะเลอะ
โอเคค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็ที่นี่ Luna Sleep and Salon
อ่าระวังตัวมากเลย
ทำกัน <laughs> ดิวไปเรียบร้อยแล้วดิวคิวอะไรแจ้งน้องเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราอยู่กับน้องน้ำตาลตัวแทนของที่นี่นะคะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเล่านิดนึงว่าแพ็กเกจวันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ทำอะไรบ้าง
บ้าง อ่ะ
แพ็กเกจค่ะจะเป็นโปรแกรม M Sleep ค่ะระยะเวลาเข้ารับบริการจะอยู่ที่ 60 นาทีค่ะไม่รวมเป่าผมนะคะจะเป็นการสระผมค่ะที่เน้นนวดศีรษะและทรีทเมนต์ค่ะแล้วก็จะมีขั้นตอนการหยดน้ำมัน hot oil ร้อนนวดกดจุดบนศีรษะค่ะกัวซาศีรษะกัวซาคอบ่าไหล่ค่ะมีนวดผ่อนคลาย
โอ้
คอบ่าไหล่แล้วก็สะบักแขนและมือค่ะใช่ค่ะ
พี่ขอถามนิดนึงนะคะ ไอ้คำว่า Luna Sleep and Salon เนี่ย Sleep นี่คืออะไรคะ
จะเป็นการผ่อนคลายค่ะจะเป็นการสระผมสไตล์เวียดนามที่เป็นการผ่อนคลายค่ะแล้วก็ทำให้ลูกค้าผ่อนคลายและหลับไปเลยค่ะ
อ๋อหลับไปเลยหลับไปเลยค่ะ
เอา เอาง่ายๆก็คือลูกค้าที่มาที่เนี่ยค่ะส่วนมากแล้วหลับทุกรายค่ะ <laughs> คิดคิดมาแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าพี่เจี๊ยบของเราจะ sleep ไหมอ่า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ
ค่ะ
พี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่กำลังแบบตัดสินใจไหมว่าจะซื้อไฮบริดหรือจะซื้อรถไฟฟ้าหรือจะกลับไปใช้น้ำมันอย่างเดิมพี่มีอะไรอยากจะบอกไหม
คือจริงๆอ่ะน้ำมันก็ใช้มาแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดคือไฮบริดใช้มาแล้วประหยัดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าเพิ่งเริ่มใช้ถามว่า
ค่ะ
ใช้รถไฟฟ้าแล้วดีไหมพี่ก็เป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
เทรนด์ใหม่ๆแต่ก่อนจะลองใหม่ๆเราก็ต้องศึกษานิดนึงถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่มันโอเคแล้วก็มันก็ประหยัดมากสำหรับชีวิตเราที่เป็นคนชอบเดินทาง
อืม
แต่มันมีนิดเดียวคือต้องวางแผน
อ่า
หน่อยนึงเท่านั้นเองแล้วอย่างเงี้ยพี่จะไปเขาใหญ่พรุ่งนี้รอบสอง พี่รู้แล้วพี่ save ไปแล้วว่า
เดี๋ยวจะต้องไปตรงไหนบ้างใช่ไหมอ่า
ปั๊มไหน พอวิ่งไปตรงเนี้ยแล้วจากตรงจุดที่เราชาร์จตรงเนี้ยเราจองได้แล้วแล้วเราวิ่งเข้าไปที่เขาใหญ่เนี่ยจากกรุงเทพไปตรงจุดนั้นมัน100
ค่ะ
กว่าโลถ้าเราชาร์จไปเต็มอีก100 โลเราวิ่งกลับกรุงเทพไม่ต้องชาร์จก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะ save เผื่อเราขับเที่ยวเยอะ
อ่า
ค่ะ
เราก็มาชาร์จตรงแถววังน้อยได้พี่ก็จุด save mark ไว้แล้ว
อ่า
มัน
ก็คือพวกเนี้ยมันต้องวางแผนใช่ไหมพี่
มันวางแผนนิดเดียวถ้าเราเขาเรียกอะไรใส่ใจกับมันเหมือนเราดูแลลูกอ่ะเราต้องใส่ใจกับมันนิดนึงตอนนี้รถไฟฟ้าเราสามารถอยู่ได้สบายบางทีไปจอดนั่งทำธุระอยู่ในห้างยังไม่ขึ้นเพราะยังติดธุระนู่นนี่นั่นสบายแล้วเปอร์เซ็นต์ที่หายนิดเดียว
ใช่ มัน เสียบ ใช
แล้วก็ไม่มีมลพิษ
่ อื
แล้วรถก็เงียบ
ม สุดยอด
แล้วสบายมากอยู่ในรถนี่คือแบบเหมือนอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ มีแอร์สบายๆอ่ะ ทำอะไรได้ทุกอย่าง
แล้วถ้าเผื่อไม่ออกข้างนอกพี่ถ่ายไฟจากรถออกมาตั้งทำงานอ้ยู่ที่บ้านก็ยังได้ด้วยนะใช่
ใช้ได ได้ ผมเนี่ยเวลาไปเที่ยวอ่ะเสียบปลั๊กไอ้ที่เขาให้มา
ใช่ไหม
อ่า
เสียบปุ๊บเปิดพัดลมไดผม
V2L V2L นะสบาย
เออพี่ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
V2L สบายใช้งานง่าย
ใช่ แล้วบางทีขับรถเหนื่อยๆบางทีสมัยที่ทำงานบางทีเหนื่อย
ค่ะ
พี่ก็เปิดโหมด มันมีโหมดงีบหลับมะถ้าจำ
ยี่หลับนี่
ใช่ใช่เอ้า
เออ พี่ลองเล่นกับเขาเอางี้ใหม่ๆก่อนจะซื้อรถพี่ยังนึกในใจว่าตายแล้วอีหน้าจอเนี่ย
ใช้ไม่เป็นอ่า
จะรู้เรื่องไหมวะเนี่ย ก็ศึกษาเขาเหมือนสมัยก่อนเราหัดขับรถเราก็ต้องรู้ว่าปุ่มแอร์อยู่ไหนปุ่มอะไรนู่นนี่นั่นสุดท้าย
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
เรา
เราก็ต้อง
มาเรียนรู้
เรียนรู้กับเขาเออเขาก็ทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดอีกนะ
ใช่
เยอะจริงๆ ต้องขอบคุณทาง Galax วงแหวนนะคะ ที่ มอบประสบการณ์ดีๆ อันนี้ให้กับตัวเจี๊ยบเองนะคะ ไม่เคยได้ประสบการณ์แบบนี้จาก
ที่ไหน
ใด ๆ ต้องบอกว่าจากใด ๆ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่าขอบคุณทีมงาน ขอบคุณเซลล์ขอบคุณทั้ง GM ผู้จัดการและก็ทีมงานทุกคนด้วย
ค่ะ GM ใจฟูเลยนะคะได้ยินแบบนี้
ใจฟู
<laughs> โอเคค่ะเราจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้ GM ฝากอะไรนิดนึง
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบด้วยนะคะที่เป็นลูกค้าที่น่ารักสำหรับพวกเรากาแลกวงแหวนตลอดค่ะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะเป็นความตั้งใจของพวกเรากาแลกวงแหวนนะคะ ที่อยากจะสร้างความสัมพันธ์สร้าง FC เป็นกลุ่มลูกค้าของลูกค้าวงแหวนค่ะ และก็ในคลิปต่อๆไปนะคะ เป็นลูกค้าท่านไหนแล้วมาดูกันว่าผู้โชคดีที่จะเป็น FC ของวงแหวนเนี่ยค่ะ เป็นท่านไหนและกิจกรรมอะไร แล้วก็วันนี้นะคะขอขอบคุณ Luna Sleep and Salon นะคะ เป็น สนับสนุนกิจกรรมดีๆให้เรานะคะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย เพราะว่าร้านเขาดีจริง ๆนะคะ ยังไงวันนี้ขอปิดท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไว้ คลิปหน้าๆนะคะ มาเจอกันกับพวกเราชาววงแหวนนะคะ แล้วก็ FC ผู้น่ารักของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้